นิสิตปริญญาโทนะครับหนึ่งวันกับการเรียนนะครับ ไก่ลูกเจี๊ยบไก่เจาะกระป๋อไข่นะเจริญพรนะครับ น้องวิทคิดว่านะพาคนไปใช้ชีวิตกับนิสิตป.โทหนึ่งวันทำอะไรบ้างในการเรียนจะปิดคอร์สหนึ่งวิชานะครับไป present และนำเสนอผลงานนะสรุปบทเรียนนะครับผมหกโมงเช้าโดยประมาณนะมารอรถนะครับผมบางวันก็ไปกับพระอาจารย์เจ้าอาวาสนะบางวันก็ต้องนั่งที่กันไปเองนะบางวันก็กลับแท็กซี่บางวันก็กลับพร้อมพระอาจารย์พระอาจารย์ก็งานเยอะงานยุ่งต้องพึ่งพาตัวเองนะครับไปถึงก็ประมาณแปดโมงแปดโมงครึ่งนะครับก็สถานที่เรียนของเรานะเป็นสวัสดิการเล็กๆน้อยๆเป็นเครื่องดื่มน้ำเปล่านะประมาณนี้ทุกคนสามารถดื่มได้ รายการน้องวิทย์คิดว่า ชวนคุยชวนคิดชวนทำนะครับวันนี้เราก็จะมา Vlog เรียกว่า Vlog แล้วกันนะครับผมดูเรื่องราวเกี่ยวกับนิสิตปริญญาโทนะครับหนึ่งวันนี้เขาเรียนอะไรกันบ้างนะครับผมตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะครับทำอะไรบ้างในแต่ละวันในการเรียนนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่ปิดคอร์สแล้วนะครับผมก็จะทำการ present สรุปบทเรียนในวันนี้นะครับตามกันนะครับว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ผมก็ได้ยืนอยู่ที่ห้องสัมมาปัญญา Conference Room นะครับไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยครับ
น้องวิทคิดว่าชวนคุยชวนคิดและชวนทำ
ธัมมังนามัสสามิ นะโม ตัสสะภะคะวะโต
เป็นการเริ่มด้วยความสงบจบด้วยความฉลาด
ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานว่า
ระดับปริญญาตรีจะเป็นสุตมยปัญญาคือฟังเยอะ แต่ปริญญาโทจะเป็นจินตามยปัญญาก็คือคิดวิเคราะห์ วันนี้เราจะได้นำเสนอ
ก่อนอื่นนะครับผมก็ขอกราบนมัสการพระอาจารย์ปาโมกวาทะโกโหวิโทด็อกเตอร์อาจารย์ประจำหลักสูตรสันติศึกษาและพระอาจารย์พระครูประหลัดอดิศักดิ์วชิรปัญโยด็อกเตอร์นะครับก็เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรสันติศึกษานะครับผมสาขารายวิชาสิทธิมนุษยชนและกระบวนการสันติภาพนะครับผมและก็ขอสวัสดีเพื่อนๆสหธรรมิกทุกท่านนะครับที่เป็นเกียรติมากที่ได้มารับฟังผมในวันนี้ผมก็ถือว่าเป็นโอกาสอย่างยิ่งเลยที่ได้มาแสดงตัวแสดงตน ได้บอกเล่าเรื่องราวที่พระอาจารย์ได้มอบหมายนะครับผมสามเณรวิทยาประสวัสดิ์นะครับผมก็เป็นนิสิตปริญญาโทนะครับทุกคนก็อาจจะรู้จักก็เรียนด้วยกันนะครับมา สี่ห้า เดือนแล้ว นะครับเรียนสาขาสันติศึกษานะครับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ ในเรื่องราวที่ผมจะมา present นำเสนอวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ มาลาลายูซาฟไซนะครับผมเป็นส่วนหนึ่งของวิชาสิทธิมนุษยชนและกระบวนการยุติธรรมเพื่อสันติภาพนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมเรา ต้องมารู้จักประวัติของมาลายูซาฟไซก่อนครับ ก่อนที่เราจะไปลงลึกในหัวข้อต่างๆนะครับ ประวัติมาลายูซาฟไซนะครับผม เขาเกิดเมื่อ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ในเขตสวาททางตะวันตกเฉียงเหนือของปากีสถาน ในแคว้นไคเบอร์ปัคตูนควา เธอเกิดในครอบครัวชนชั้นกลางนะครับ ไม่รวย ไม่ ไม่จนก็กลางๆ สามารถใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นได้ ครอบครัวของเธอมีเชื้อสายปาทาน และนับถือศาสนาอิสลามนะครับ เป็นนิกายซุนนีนะครับผม โดยย่อของเขานะครับ เขาเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดนะครับ ที่ได้รับรางวัลโนเบลสันติภาพนะครับ แล้วก็ต่อสู้ทางการศึกษาของเด็กหญิงในบ้านเกิดของเขานะครับ เขาเคยถูกกลุ่มตอริบันจ่อยิงที่ศีรษะบนรถโรงเรียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ในเรื่องอะไรเราจะไปรู้ทีหลังนะครับ อันนี้แค่หัวข้อย่อยๆนะครับ แล้วก็เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสรักษาตัวในประเทศอังกฤษนะครับผม อายุตอนอายุ สิบห้า ปีนะครับ และเธอยังคงมุ่งมั่นทำงานเพื่อเรียกร้องสิทธิทางการศึกษาทั่วโลกให้ทุกคนได้ศึกษาและเรียนรู้เท่าเท่าเทียมกันครับ หัวข้อสำคัญที่เราจะมาทำความเข้าใจเรียนรู้กันในวันนี้นะครับ ข้อยุติธรรม เสรีภาพ เสรีภาพ เสมอภาค ภราดรภาพ และสิทธิมนุษยชนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความหมายทั่วไปนะครับ ยุติธรรมเนี่ยเป็นความหมายทั่วไปก็คือเป็นแนวคิดเกี่ยวกับความถูกต้องตามศีลธรรมบนพื้นฐานของจริยธรรม ความสมเหตุสมผล กฎหมาย กฎหมายธรรมชาติ ศาสนา ความเที่ยงธรรม และความเป็นธรรม เสรีภาพ โดยความหมายทั่วไปก็คืออิสรภาพ หรือเสรีภาพ หรือเสรีธรรม ในทางปรัชญา หมายถึงเจตจำนง เสรีซึ่งตรงข้ามกับนิยัตินิยมในทางการเมือง เสรีภาพประกอบด้วยเสรีภาพทางสังคม เศรษฐกิจ การศึกษา เสมอภาค คำว่าเสมอภาคในความหมายทั่วไปนะครับ แปลว่า หนึ่ง ความเท่าเทียมกัน มีสิทธิเหมือนกัน สอง มนุษย์ทุกคนล้วนเสมอภาค ภราดรภาพ ความหมายโดยทั่วไปก็จะหมายความว่าความสามัคคี มีเอกภาพ ความเป็นหนึ่งอันเดียวกัน ช่วยให้บุคคลทุกคนใช้เสรีภาพและความเสมอภาคในการร่วมสร้างสังคมที่ดีงาม มีสันติสุข และสุดท้ายสิทธิมนุษยชนนะครับ ในความหมายทั่วไปนะครับ สิทธิคือสิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานที่เป็นของพวกเราทุกคน ไม่ว่าพวกเราจะเป็นใครอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ ไม่ว่าคุณจะมีความเชื่ออะไร หรือใช้ชีวิตแบบไหนก็ตาม ทุกคนล้วนได้รับสิทธิมนุษยชนเท่าเทียมกันนะครับ หัวข้อยุติธรรมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมาลายูซาฟไซนะครับ ยุติธรรมในความคิดของมาลามาลาลายูซาฟไซนะครับผม เขาจะเป็นคนต่อต้านการกดขี่ในเด็กและเยาวชน ด้านการศึกษา ศาสนา ชนชาติ และมีคำคมหนึ่งครับ ที่เขาเคยพูดหรือว่าเขียนในหนังสือนะครับ เขาบอกว่าปากกาสามารถสู้กับปลายกระบอกปืนได้ วงเล็บขีดปากกาเนี่ยครับ ปากกาเนี่ยหมายถึงการศึกษาครับ ถ้าเรามีการศึกษาเราก็จะสามารถสู้กับทุกอย่างได้นะครับ ด้านการศึกษานะครับผม ด้านการศึกษาเขาก็ ได้ก่อตั้งกองทุนสนับสนุนการศึกษาในเด็กหญิงอายุ สิบสี่ถึงสิบแปด ปีกว่า สองร้อย ชีวิตนะครับ เขาได้เปิดกองทุนชื่อว่ามาลาลานะครับผม ได้เขียนเรื่องไปถึงผู้นำหลายๆประเทศนะครับ ว่าให้ส่งหนังสือมาให้เด็กได้ศึกษาเรียนรู้นะครับผม ได้เคยเรียกร้องหรือว่าเขียนเรื่องไปถึงทหารกองทัพทหารนะครับว่าให้ลดงบประมาณในการจัดสรรเรื่องอาวุธนะครับ สัก แปด วันนะครับผม เพื่อจะได้ให้เด็กเด็กและสตรีเนี่ยได้ศึกษาและเรียนรู้ได้ฟรีๆเลยครับ สิบสอง ปีนะครับผม แค่ แปด วันในการซื้ออาวุธนะครับ แค่ แปด วันนะครับ เด็กได้ศึกษา สิบสอง ปีนะครับผม แล้วก็ต่อมาในหัวข้อต่อต้านการกดขี่ในเด็กและเยาวชนนะครับ กดขี่ให้เด็กไร้การศึกษานะครับ ทำงานเอารัดเอาเปรียบด้านของเพศ ด้านของเพศเนี่ย เพศชายเพศหญิงจะไม่จะไม่เท่าเทียมกันนะครับ ก็เหมือนผู้หญิงเนี่ยต้องอาศัยผู้ชายไปตลอดชีวิตเลย เพราะว่าไม่มีความรู้นะครับ เด็กเนี่ยเขาก็จะกดขี่ด้วยการให้ถือปืนต้องทำตามเขา ถ้าไม่ไม่อยู่ตามกฎระเบียบเขาก็โดนยิงโดนทำร้าย เด็กสตรีก็จะไม่ให้รับการศึกษานะครับผม แล้วก็การทารุณต่างๆ เด็กและสตรีทำให้เป็นเรื่องธรรมดาในปากีสถานนะครับ เกิดเป็นเรื่องธรรมดาเลยครับในในปากีสถาน เพราะว่าเขามองว่าเด็กเด็กหญิงและสตรีเนี่ยเหมือนสัตว์เลี้ยงครับ เขาจะทำอะไรก็ได้ และก็ในเรื่องของศาสนาและชนชาตินะครับผม ศาสนาในการนับถือบางเขาต้องบังคับต้องอยู่ในกฎขีกฎกฎระเบียบของกลุ่มการปกครองในประเทศ ตอนนั้นผู้ที่ปกครองประเทศก็คือกลุ่มตอริบันนะครับผม ซึ่งเขาให้บริหารจัดการในประเทศตอนนั้น ถ้าใครไม่ทำตามเขาเขาก็เข่นฆ่าเหมือนเด็กหญิงมาลาลายูซาฟไซนะครับ ไม่ใช่คนปากีสถานนะครับที่เป็นคนเหี้ยมโหด แต่ด้วยความที่คำสอนนะครับถูกบิดเบือน เขาก็ซึมซับให้เด็กตั้งแต่เล็กๆน้อยๆด้วยความเข้าใจที่ผิดนะครับ ในเรื่องของเสรีภาพนะครับผม เขาก็เลือกที่จะศึกษานะครับ มาลามาลาลายูซาฟไซนะครับ เลือกที่จะศึกษา เลือกที่จะใช้ชีวิตไม่ปฏิบัติตามกลุ่มตอริบาน ในเรื่องของหญิงสตรีไม่ควรเรียนหนังสือเนี่ยก็เป็นกฎกฎหนึ่งนะครับ ในหัวข้อกลุ่มผู้มีอำนาจ เราต้องปฏิบัติตามเขานะครับ แล้วก็หญิงไร้การศึกษาต้องพึ่งชายตลอดชีวิต แล้วก็ในเรื่องของการศึกษานะครับผม เด็กหญิงมาลาลายูซาฟไซเนี่ยเขาเป็นคนที่กล้าแสดงออกรักในการเรียนและทำกิจกรรม การไปเรียนหนังสือเนี่ยในประเทศเขาอ่ะประเทศปากีสถานเนี่ยเขาเปรียบเหมือนถ้าใครไปเรียนหนังสือเนี่ยเหมือนท้าทายอ่ะท้าทายอำนาจและต่อต้าน ทุกคนจะมองเขาแบบนี่แปลกนะ นี่มันแปลก แล้วเขาก็จะแบบตำหนิบูลลี่ทำตัวแปลกๆนะเออแล้วก็เรื่องศาสนานะครับผม ศาสนาเนี่ยเขาเคยพูดว่าถ้าพระเจ้าทรงต้องการให้เราเป็นอย่างนั้น พระองค์ก็คงไม่สร้างมนุษย์ให้แตกต่างกันเสียขนาดนี้หรอก เพราะว่าทุกคนก็ต่างความคิดสามารถแสดงความคิดเห็นได้ ถ้าทุกคนเหมือนกันก็ คงเกิดสันติภาพนะครับไม่ต้องมีความขัดแย้งอะไรอันนี้ก็เรื่องของความศาสนานะของศาสนาที่ถูกบิดเบือนนะครับในเรื่องของสังคมนะครับผมเธอเป็นคนเธอเป็นเหมือนอาชญากรนะครับในสายตาของใครหลายคนภายในสังคมจารีตอย่างปากีสถานนั่นแหละครับทุกคนมองเขาเป็นตัวประหลาดเพราะว่าหญิงที่ศึกษาเนี่ยก็เหมือนการต่อต้านนั่นแหละครับเขาก็เลยเป็นตัวประหลาดไปเลยในสังคมปากีสถานนะครับในเรื่องของความเสมอภาคนะครับมาลาลายูซาฟไซได้ได้เขียนไว้นะครับสังคมในอุดมคติของเด็กหญิงมาลาลาคือสังคมที่มีเสรีภาพทุกคนเท่าเทียมกันทุกคนสามารถเปิดปากหรือจรดปลายปากกาเพื่อแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันเธอเชื่อว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์ให้แตกต่างหลากหลายและต้องเป็นสังคมที่ปราศจากความรุนแรงเธอเชื่อว่าการศึกษาเท่านั้นเป็นสิ่งที่ทรงพลังที่จะช่วยขจัดความเขลาความยากจนและความเหลื่อมล้ำในในสังคมในส่วนของพาราดอนภาพนะครับมาลาลายูซาฟไซเนี่ยเขาทำให้ทุกคนเท่าเทียมกันและเป็นหนึ่งเพศชายหญิงต้องได้ศึกษาเท่ากันต้องมีความรู้พื้นฐานอย่างน้อยก็ปัจจุบันเรานะในในประเทศไทยแล้วกันก็มอต้นนะต้องอย่างน้อยก็ต้องศึกษาเรียนรู้ให้จบมอต้นนะผมผมมองว่าการศึกษาในประเทศไทยนี่น่าจะจบปริญญาตรีนะอย่างต่ำนะอย่างน้อยเงินเดือนหมื่นห้านี่ก็ถึงไม่พอเลี้ยงชีพก็มันก็พออยู่ได้นะในสังคมปัจจุบันนะครับในเรื่องของการศึกษานะครับทุกคนต้องได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานในสังคมเนี่ยใช่ครับเป็นผู้นำและก็เป็นผู้นำที่อายุน้อยที่สุดในการสร้างสันติภาพเขาสร้างมาตั้งแต่อายุเด็กมากครับสิบสอง สิบสาม สิบสี่นี่แหละคือเด็กเด็กที่สุดในในประวัติศาสตร์โลกเลยครับแล้วก็เป็นต้นแบบพลังขับเคลื่อนในให้ให้คนทั้งโลกนะครับในเรื่องของการศึกษานะครับและก็เป็นที่ยอมรับเป็นบุคคลสำคัญของสหประชาชาติต่างประเทศหรือว่าสหประชาชาติก็ยอมรับกันว่าเป็นคนต้นแบบในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับผมมาลาลายูซาฟไซเนี่ยเป็นบุคคลที่แสดงออกถึงความเป็นผู้นำในการต่อสู้เพื่อปกป้องและส่งเสริมสิทธิมนุษยชนและก็ได้รับรางวัลทูตมโนธรรมสำนึกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เขาก็ได้เสนอเรื่องไปแต่ว่าไม่ได้นะครับผมแต่ว่ามาได้ปีที่สองนะครับซึ่งเป็นเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดที่ได้รับรางวัลโนเบลนะครับผมของ Amnesty International เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งเป็นรางวัลเกียรติยศสูงสุดด้านสิทธิมนุษยชน แล้วก็ทำงานเพื่อเด็กผู้หญิงทั่วโลกได้เรียนหนังสือฟรีนะครับอันนี้คือเป็นแนวคิดเขานะเขาก็จะทำเรื่องนี้ให้ทุกคนทั้งโลกเลยนะครับได้ศึกษาเรียนหนังสือฟรีให้เท่าเทียมกันรวมถึงหลักพุทธศาสนาด้วยนะครับที่เขาได้นำมาทำเรื่องการศึกษานี้ครับและเขาก็ได้สนับสนุนโครงการการศึกษาที่ได้ก่อตั้งโครงการกองทุนมาลาลานั่นเลยครับสิทธิทางการศึกษาเด็กและสตรีนะครับได้พัฒนาในเรื่องของ สิทธิทางการศึกษาเด็กและสตรีนะครับ สรุปเลยนะครับผม สิบห้า นาที สิบหก นาทีแล้ว สรุปนะครับ มาลาลายูซาฟไซนะครับผม เขาถือว่าชนะใจตนเองนะครับ อย่างแรกเลยชนะใจตัวเองนะครับ คือเขาเป็นผู้กล้าแล้วก็เป็นพลังของเยาวชนเลย เป็น เป็นต้นแบบให้ทุกคนได้แบบถือเขาเป็นไอดอลนะครับ สร้างแรงบันดาลใจให้เหล่าเยาวชนเด็กๆนะครับ เป็นบิดาผู้ให้การศึกษานะครับ เขาเป็นบิดาผู้ให้การศึกษาเพราะว่าเขาได้เปิดกองทุนให้เด็ก สองร้อย กว่าชีวิตนะครับ ในกองทุนเขาได้ศึกษานะครับ ถือว่าอายุน้อยที่สุดนะที่ได้ก่อตั้งเป็นผู้บริหารนะครับ เป็นผู้อำนวยการนะครับ ในสถาบันของเขา และก็ทุกคนได้รับการศึกษาเท่าเทียมกัน แล้วก็การศึกษาไม่ใช่ของชาวตะวันออกหรือตะวันตก ทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกันหมด เสรีภาพในด้านการศึกษาสร้างคุณสร้างคนสร้างคนคุณภาพ ทำให้คนได้ ความเชื่อพื้นฐานทางศาสนานะครับ ที่ถูกต้องนะครับผม สังคมนะครับ เขาก็เป็นตัวแทนแห่งสันติภาพนะครับ และก็ได้รางวัลแห่งผู้กล้า เป็นที่ยอมรับทั่วโลกเลยครับ ชนะกฎที่ไม่เป็นธรรมยุติธรรมนะครับ ได้ในเรื่องของสันติภาพทางการศึกษานะครับ เพราะว่าเขาปฏิวัติทางการศึกษาอยู่แล้ว แล้วก็สันติภาพความรุนแรงนะครับ เพราะเขาก็เคยโดนทำร้ายความรุนแรงนะครับ เขาก็ได้เป็นที่ยอมรับในด้านสองอย่างนี้ครับ การศึกษาความรุนแรง ประมาณนี้ครับ เรื่องราวของมาลาลายูซาฟไซ หวังว่าทุกท่านอาจจะได้ความรู้บ้างเล็กน้อย เพราะว่าผมสรุปให้ฟังนะครับ ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็ติดตามช่องน้องวิทคิดว่านะครับ ในช่อง YouTube หรือ Facebook ผมแนบลิงก์ให้เลย นะครับ นี่ขอบคุณมากครับผม ใครมีคำถามก็เชิญเชิญได้ครับ ขอบคุณครับ
สาธุครับท่านวัชระครับเชิญครับ
เขาเขามองตัวเองนะครับ เขาไม่ได้การศึกษา เขาก็เลยอยากต่อต้านปฏิวัติให้ทุกคนได้เท่าเทียมครับ เขาเป็นต้นแบบเลยผมว่า ต้นแบบทางการศึกษา ตอนนั้นเขาเขาก็เป็นนัก เรียกร้องทั่วไปครับ แต่ว่าในในตอนที่เขาได้แบบได้รับบาดเจ็บโดนโดนยิงที่โรงเรียนนะครับ หลังจากนั้นเขาเป็นข่าวดังไปเลย แล้วเขาก็ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ไปรักษาตัวที่ประเทศอังกฤษ แล้วเขาก็อาศัยอยู่ประเทศอังกฤษตั้งแต่เด็กจนโตเลย แล้วเขาก็ทำเรื่องเรียกร้องทางการศึกษามาโดยตลอดครับ ใช่ครับ ได้รับจากประเทศอังกฤษครับ ประเทศอังกฤษเนี่ยจะเป็นประเทศที่แบบการคุ้มครองดีที่สุดเลย ประเทศถ้ารัฐที่อื่นมาเขาก็ไม่ให้เข้าอ่ะ คือคุ้มครองแบบสุดๆครับทางกฎหมาย ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ น่าจะเป็นเรื่องของลัทธิที่ปกครองตอนนั้น ใช่ความเชื่อ ว่าผู้ชายต้องถือปืน ขอบคุณสำหรับคำถามครับ
น้องวิทคิดว่า
ครับ ท่านก็จะให้เกียรติยังยังมาสอนนิสิตปริญญาโทตลอดในรุ่นต่อๆไป
เร่งของเราถือว่าเร็วนะ ทำงานวิจัยต่อไปนะครับฉะนั้นก็ ครับผม
ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในการ เล่าเรียนของเราในวันนี้ ก็ได้ปิดคอร์สกันไปอย่างราบรื่นนะครับ พบกัน อี พี ใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเขียนจดบันทึกนะครับผม
ไปดู รูปแบบของ หัวคิวแล้วเนี่ย
ได้ประมาณ หกสิบสี่หน้าแล้วนะครับผม
เอาตามนั้นเลยวางบล็อกตามนั้นเลย
เยอะมาก ตั้งแต่เรียนมา สี่ห้า เดือน
อ่า
ก็เรื่องราว
อ่าที่ผมถามไปไหนอ่ะ
โอเคครับโอเค
สี่เด้อสี่
Vlog วันนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดินทางมาถึงวัดอย่าง <sighs> แบบนี้ครับทุกวันนะครับผมก็เหนื่อยบ้างนะครับผมวันนี้ก็รถติดนะครับผมนั่งรถประมาณเกือบสองชั่วโมงนะครับผมฝากไว้แค่นี้นะครับผมใครก็ชอบก็ กดติดตามกันนะครับถ้าอยากให้มี อี พี ต่อไปก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม